แปมโตโยต้าชัวร์อ่อนนุชค่ะ วันนี้มายืนข้างๆรถ Vios ค่ะ ปี 2019 ค่ะ สีเงาแวบเลยใช่ไหมคะ เรามาชมกันค่ะว่า Vios คันนี้ มีฟังก์ชัน หรืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกอะไรบ้าง และประหยัดน้ำมันจริงสำหรับเครื่อง 1,500 ไหมคะ ไปชมกันค่ะ เรามาชม Vios คันนี้นะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ นี่ค่ะ ดีไซน์สปอร์ตค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็ก 15 นิ้วค่ะ ยางก็ขนาด 185/60 นะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างค่ะ มือจับประตูสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาดูที่ไฟท้ายนะคะ เป็นไงคะ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวค่ะ เรามาดูภายในกันนะคะ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำค่ะ ด้วยเบาะหนังสีดำค่ะ เดี๋ยวก่อนจะให้ดูตัวเบาะหนังนะคะ แอบมีเล่นลวดลายนิดนึงค่ะ เห็นไหมคะ เพิ่มความประณีตเพิ่มขึ้นค่ะ พวงมาลัยก็จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยค่ะ คันนี้วิ่งอยู่ที่ 148,525 กิโลค่ะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็พับกระจกไฟฟ้าค่ะ หน้าจอจะเป็นแบบทัชสกรีนค่ะ รองรับเชื่อมต่อระบบ AUX และ USB นะคะ ส่วนระบบเกียร์จะเป็นอัตโนมัติ 7 สปีดค่ะ เบาะตอนหลังนะคะ เน้นความเรียบง่ายและหรูหราไปในตัวค่ะ แอบมีกิมมิคเล็กๆนะคะ ลายเส้นของเบาะหนัง ฝากระโปรงท้ายนะคะ ด้านหลังก็ ช่องเก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างทีเดียวค่ะ ก็จะมี ที่เก็บล้ออะไหล่ค่ะ ด้านล่าง นี่ค่ะ กว้างจริงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้ชมรถทั้งรอบคันและภายในค่ะสำหรับ Vios 1.5 รุ่นมิดปี 2019 นี้ค่ะ คันนี้ขายอยู่ที่ 428,000 บาทค่ะ ลูกค้า โตโยต้า ชัวร์อ่อนนุชพิเศษค่ะ รับดอกเบี้ยที่ 2.79 เริ่มต้นนะคะ หรือจะเลือกฟรีประกันภัยค่ะ สนใจมาชมรถ มาทดลองขับ หรือมาเป็นเจ้าของได้ที่ โตโยต้า ชัวร์อ่อนนุชนะคะแปมอยู่นี่ค่ะ